เก้าหก อีกนิดนึง เก้าแปดเก้าเก้าโอ้โห เยอะอยู่เยอะอยู่ ทำเล่นเกลือเกลือทำมาเกลือไหม มันก็ออกจะแนวดวงดีนะเพราะว่ากระเป๋ากับรถเนี่ยออกมานะครับก็ยังถือว่าโชคดีนะที่แม่งไม่ต้องสุ่มแล้วทุกคนออกมาสองอย่างพร้อมกันโอเคถือว่าดวงผมยังพอโอเคอยู่นะครับทุกคนก็หมดไปปึ้งขึ้นมาครับทุกคน สองพัน กว่าเพชรนะครับ สองพันห้าร้อย บวกบวกได้นะครับ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะครับเกือบ สามพัน นะครับก็ยังถือว่าเรทกลางๆนะครับสำหรับของแบบแรกๆพวกนี้นะครับ ไปแลกกันเลยครับ เรียบร้อย